เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านนะคะ เอาขึ้นรถเรียบร้อยไปส่งลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณา Channel ค่ะ คลิปนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาจับกบนะคะ มีออเดอร์เข้าแล้วค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งกบแหม่ม10 กิโลค่ะทุกท่าน เลี้ยงกบมาเพียงแค่2 เดือนนะคะ ได้กบขายแล้วค่ะ ถามว่าตัวโตไหม ยังไม่โตที่สุดนะคะ แต่ว่าเป็นกบไซส์ที่เอาไปทำกบยัดไส้ได้พอดีพอดีเลยค่ะ วันนี้แหม่มก็เลยจะมาจับกบนะคะ กับคุณตาเพ็งค่ะ มาลงมือจับกันเลยค่ะทุกท่าน ลื่นมากเลยค่ะนะคะ เพราะว่าในบ่อเนี่ยตะไคร่น้ำลื่นมากเลยนะคะ ไม่กล้าให้คุณตาเพ็งลงแหม่มลงเองค่ะ แต่ว่าแหม่มมีเคล็ดลับนะคะ ใส่ถุงเท้าค่ะทุกท่าน ใส่ถุงเท้าผ้านะคะ จะทำให้เราไม่ลื่นเลยค่ะ ถ้าใส่รองเท้าบูทหรือเดินเท้าเปล่านี่ลื่นมากนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ นะคะ เพราะว่าแหม่มเองเลยค่ะ สังเกตปีที่แล้วเนี่ยที่แหม่มเลี้ยงกบอะนะคะ ลื่นหัวทิ่มนะคะ ขาชี้ฟ้าอยู่ในบ่อเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ถุงเท้าไม่ลื่นเลยค่ะทุกท่าน ไม่ลื่นเลยค่ะ แหม่มจะเลือกเอากบตัวโตๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้เนี่ยกำลังทำ กบอัวได้พอดีพอดีเลยนะคะ ไซส์ประมาณ 7 8 9 10 ตัวโลเนี่ยค่ะ ทำไมแหม่มขายไวเหตุผลก็คือว่ามันแน่นนะคะ แล้วก็กระชังแหม่มเนี่ยนะคะ 2-3 อันเนี่ยกระชังแหม่มรั่ว รูใหญ่มากนะคะ ไม่สามารถซ่อมได้เพราะว่าหนู แหม่มเลี้ยงหนูพุกด้วย หนูพุกมันหลุด พอมันหลุดแล้วเนี่ยมันก็ไปกัดนะคะ ตอนที่เราพักบ่อ มันไปกัด กระชังแหม่มเนี่ยนะคะ เป็นรูใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าซ่อมไม่ได้ค่ะ ก็เลยมีพื้นที่ในการเลี้ยงกบน้อยแหม่มลงกบ 1,500 ตัว 1,500 1,600 ตัวนะคะ เนี่ยค่ะ แน่นมาก ก็เลยได้ออเดอร์มาพอดีพอดีเลยค่ะ นะคะ โอ้ดีมากเลย
บ่แม่น บ่แม่น
พ่อจ๋า เดี๋ยวให้คุณตาเอาไปชั่งดูนะคะว่าได้5 กิโลหรือเปล่า8 กิโลแล้วค่ะทุกท่านนะคะเดี๋ยวเพิ่มอีกนะคะเนี่ยค่ะ น้องกบแหม่มถามว่ามีปัญหาไหมกบแหม่มยังมีปัญหาอยู่ค่ะทุกท่านกัดกันนะคะแล้วก็ติดเชื้อ กัดกันแล้วก็ติดเชื้อนะคะ ต้องปรึกษาน้องโอ๊ตแล้วนะคะว่าจะแก้ไขยังไง ปีนี้เลี้ยงกบยากอยู่พอสมควรค่ะ เนี่ยนะคะเลือกเอาตัวโตๆค่ะ นี่อยากจะบอกเลยค่ะว่าแหม่มน่ะผิดพลาดนะคะน้องชายแหม่มเขาเปิดร้านขายของนะคะแล้วเขาก็ขายหัวอาหารด้วย แล้วก็มันมีอาหารกบที่หมดอายุไปน้อยหนึ่งอะค่ะ <laughs> ด้วยความเสียดายแหม่มก็เลยเอามาเลี้ยงกบโอ้โหกบมีปัญหาเลยค่ะทุกท่านขี้ไหลนะคะขี้ไหลแล้วก็ชะงักการเติบโต นะคะกว่าจะฟื้นกลับคืนมาได้เนี่ยเสียเวลาเลยค่ะทุกท่าน นะคะใครที่เลี้ยงกบดูด้วยนะคะเวลาไปซื้อหัวอาหารกบเนี่ยอย่าให้หัวอาหารกบมันหมดอายุเลยดูดีๆ แล้วก็จะเป็นปัญหาเหมือนแหม่มเนี่ยค่ะเขาก็จะ มีอาการนู่นนี่นั่นแพ้อาหารนั่นนะคะ โอ้เห็นไหมคะตัวโตโตแหม่มไม่ได้ขยายกล้องเลยนะคะเนี่ย2 เดือนนะคะ2 เดือนวันนี้ค่ะ ได้กบไซส์ไม่โตหรอกค่ะแต่ว่าโตพอดีพอดีกับการทำกบอัว
เออสิบอกเลยเนาะ เรื่อง
อยากให้คุณตาไปชั่ง เอาอันนั้นได้เท่าไหร่พ่อ8นะคะแถมเข้าไปสักครึ่งโลเดอร์เผื่อมันขี้แตกขี้แตน ค่ะอีก2 ตัวคุณตาบอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วนะเลี้ยงกบง่ายมากนะคะแหม่มทำบ่อใหม่อาจจะยังไม่มีเชื้อในบ่อของแหม่มเองนะคะปีนี้เป็นปีที่2แล้วก็มาเจอ <laughs> อาหารหมดอายุหน่อยหนึ่งนะคะช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่ง ค่ะ
นี่แหละจังบ่ออก
เนี่ยค่ะ10 กิโลพอดีนะคะแต่แถมนิดนึงก่อนค่ะเพราะว่าเผื่อเขาไปอื้ออื้อแอะแอะออก นะคะ
ของธรรมดา
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านนะคะเอาขึ้นรถเรียบร้อยไปส่งลูกค้านะคะ บำลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ